คุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคนที่ อ่า ซื้อกลุ่มปิดนะคะเข้ามาซื้อกลุ่มปิดแล้วก็เข้ากลุ่มเรามาอย่างถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างนะคะขอบพระคุณมากๆเลยอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจงานไหว้ครูของคณะสอนรักเพชรวิเชียรนะคะจัดเป็นปีแรกนะคะปีแรกนะแล้วก็ เพิ่งจะมีโอกาสได้จัดนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะมันเป็นการงานทำบุญนะคะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกๆท่านนะคะที่อยากจะเข้าร่วมในพิธีไหว้ครูนะ เอาอีกแหละ อีหลีบอก เหรอ เออก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่สนใจครอบครูนะคะไหว้ครูครอบครูร่วมกับเรานะคะก็จะมีขันครูนะคะขันที่เราจะต้องใช้ในการไหว้ครูครอบครูนะคะก็จะมีจัดจำหน่ายนะคะทุกคนต้องซื้อเองนะคะแล้วก็เราจะจัดเตรียมไว้ให้อันนี้เราเตรียมไว้โดยประมาณคร่าวๆนะคะ ประมาณห้าร้อยชุดนะคะเนื่องจากว่าทำไมถึงได้แค่นั้น หนูก็ยังไม่รู้ว่าคนจะมาที่งานเยอะขนาดไหนนะแล้วก็ ห้าร้อยเนี่ยถือว่าเยอะมากๆสำหรับการพิธีครอบครูของครูผู้ประกอบพิธีครูผู้ประกอบพิธีก็จะบอกว่าโอ้โหห้าร้อยเลยเหรอเยอะมากนะห้าร้อยนี่เกือบบ่ายไปเลยนะอาจจะถึงบ่ายด้วยนะนะคะปกติแล้วก็จะอยู่เต็มที่เลยอยู่ที่ประมาณสามร้อยชุดนะคะอันนี้หนูเผื่อไปอีกสองร้อยชุดนะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะไหว้ครูครอบครูด้วยนะคะก็ติดต่อที่ด้านงานได้เลยนะคะอืม แต่ก็อาจจะปิดจุดอยู่ที่ห้าร้อยนะตอนแรกจะให้ถึงพันหนูว่าเย็นก็ไม่เสร็จนะคะแล้วก็ครูผู้ประกอบพิธีไม่น่าจะ เอ่อไหวแล้วนะทุกคนค่ะอันนี้ต้องต้องต้องบอกไว้ก่อนนะ ยังค่ะพี่จ๋าว่าจะไปรำวันที่สิบแปดนะคะมันเป็นวันเกิดก็ว่าจะไปรำเอาเลิกเอาชัยสักหน่อยนะทุกคนค่ะถือกับถือกับอ่าเป็นการไปแก้บนด้วยที่ขอย่าไว้นะคะก็แล้วก็เอ่อมันนัดเป็นวันเกิดด้วยถ้าไม่ติดขัดอะไรในเรื่องของฝน ฝนฟ้าก็จะไปตามวันนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องเจนน้องเจนปริ้นที่เจนส่งให้พี่มันเป็นหนังสือที่ทำแล้วใช่ไหมปริ้นให้พี่หน่อยเพราะว่าถ้าดูในนั้นนะพี่แก้ไม่ถูกจะต้องจะต้องมาบอกเจนทีละจุดเอาเป็นว่าเจนปริ้น ปริ้นเนี่ยมาปริ้นนี่ก็ได้ปริ้นแล้วก็เอาให้พี่พี่จะแก้ตรงนี้แล้วก็เอาไปดูใหม่ โอเค ซื้อกลุ่มปิดบ้านไหนจ้าบ้านฟ้านี่เลยจ้าแม่จ๋าหนูปักไว้ให้เนี่ยนะจ๊ะปักป้ายไว้ให้สอนรักแม่ชนกเพชรวิเชียรจ้า จ้าซื้อเข้าซื้อในนี้ค่ะ สั่งในนี้เลยจ้ะสอนรักเพชรเอเนชนกเพชรวิเชียรนะคะ กลุ่มปิดแม่ไปหน้างานแล้วก็ซื้อกลุ่มปิดค่ะลูกขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คุณแม่ คุณแม่สมศรี เจอกันทุกไลฟ์เลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรมาส่งคะ ชื่ออะไรคะ พี่สุริยะอยู่บ้านนู้น
โทรหาเขาไม่ติดเลย
หรอแกก็นั่งอยู่ในบ้านเดี๋ยวให้น้องชายคนนี้เอาไป
ปิดเครื่องเลยพี่
เขานั่งอยู่ข้างล่างแหละเดี๋ยวให้ ให้น้องคนนี้เอาไปให้นะ เจนเจนเอาของไปพี่วุ่นด้วย ฝากเขียนไว้เลยได้ไหมคะ พี่ไม่ได้ชำระให้
สองร้อยสิบแปดบาทครับ พี่อยู่ไหม
พี่ไม่ได้อยู่
ไม่เขาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ เมื่อกี้พี่เข้าไปยังเจออยู่เลย ลองลองเข้าไปดู ถ้าไม่เจอจดวางไว้นะคะ เดี๋ยวให้น้องผู้ชายเข้าไปดูให้ เค้กมะพร้าวอร่อยมากๆ ขอบพระคุณค่ะ เค้กมะพร้าวเนี่ยหนูจะบอกก่อนนะ ตอนนี้หนูขาด <laughs> เค้กมะพร้าวไม่ได้มาส่งนะคะ เนื่องจากว่า ทางร้านที่เราสั่งเขานะคะ ถ้ามะพร้าวไม่ได้เกรดที่เขาต้องการนะ เขาก็ยังไม่ทำ นะเกรดมะพร้าวคือเขาสั่งจากที่ไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เขาแจ้งเราแบบนี้นะคะว่าเขายังไม่มีเค้กมะพร้าวให้ในตอนนี้นะคุณครูกี้เพราะว่าเอ่อแม่สั่งเอ่อสั่งมะพร้าวตัวที่ต้องใช้อ่ะไปแล้วกับร้านประจำซึ่งยังหาเกรดตัวนี้ให้ให้ไม่ได้ใน